Strawberry on my lips and chocolate fingertips. I can feel the beat running through the speakers.
ตอนนี้เราถึงแล้วค่ะที่ เดอะกระโจม เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง Let's go นี่ค่ะถึงแล้วค่ะ เดอะกระโจมที่พักของเรา คืนนี้ วันนี้เรามากับ รถน้องเต่า บรรยากาศภายใน ตรงนี้ก็จะเป็นทางล็อบบี้แล้วก็ ที่ ทานอาหารนะคะ นี่ก็เสื้อชูชีพต่างๆ นี่ก็จะเป็นเต็นท์เต็นท์เขาก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ มีประมาณ10กว่าเต็นท์ได้ นี่ติดริมแม่น้ำเย็นๆอย่างนี้เลยค่ะ แม่น้ำเพชร ยาวไปนู่น ไปอีกนะคะ โอ้ ท้องฟ้าสดใสมาก มาวันที่ฝนไม่ตก ก็จะประมาณนี้ อันนั้นก็เป็น นี่ เป็นแม่น้ำอย่างเงี้ย นี่ลงมาเล่นน้ำได้มีสไลเดอร์ด้วย แม่น้ำเพชรนะคะ สวยไหม บ้านน้องอยู่ฝั่งตรงโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งตรงนี้ ไปดูที่เต็นท์เรากันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นแต่ละเต็นท์นะ มีแบบ โดรนด้วยนะ มีแบบ อะไรเขาเรียกอะไรกระโจม พูดไม่ถูก ห้องน้ำค่ะ อยู่ข้างนอกแบบนี้ เป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบ มองไม่เห็นข้างใน โอเค ก็ ห้องน้ำก็อยู่ติดแบบนี้เลยค่ะ ส่วนนี้เป็นแม่น้ำ มีโต๊ะให้นั่งเล่นแบบนี้ บ้านน้องฝั่งกระโน้น บ้านพี่ฝั่งกระนี้ บ้านฝั่งตรงข้ามค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อ อันนี้ที่แคมปิ้งนะคะ ห้องเราก่อนค่ะตาตา เปิดเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเต็นท์ แบบนี้นะคะ เป็นข้างบนก็จะเป็นไฟ ข้างล่างก็จะเป็นเตียง มี ผ้าขนหนูต่างๆ แชมพูอะไรไดร์เป่าผมก็ตะเกียง นี้นะคะ ก็ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ มีแอร์อันนั้นเสบียงค่ะ ก็เตียงก็จะประมาณนี้ ตู้เย็นเล็กให้ มีพัดลมให้ด้วย เหมือนโรงแรมทั่วไปเลยกาน้ำร้อนกาแฟต่างๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นที่นอน ของเราคืนนี้ค่ะ ก็จะมีปลั๊ก ต่างๆให้หัวเตียงโคมไฟค่ะ ก็เหมือนโรงแรมห้องหนึ่งอะค่ะ แต่ว่าเป็น เต็นท์กระโจม นี่ก็เป็นบรรยากาศห้องพักของเราค่ะ ที่เราจองมาก็จะประมาณนี้ ก็จะมีเตียง เขาก็มีทุกอย่างให้ผ้าขนหนู ผ้าขนหนู ยาสระผม สบู่ ครีมอาบน้ำอะไรแบบนี้ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ แต่อย่างอื่นนอกเหนือนั้นเราก็ต้องเตรียมมาเองบ้าง แล้วก็ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ มีแอร์ ส่วนอาหารเขาก็มีให้มื้อเช้ากับมื้อเย็น นะคะ ในราคาที่เราบุ๊กมาเลย ก็จะเป็นแบบนี้กระโจม ก็มีเตียง สมราคาไม่แพงมากนะคะ แล้วอาหารเช้าอาหารเย็นด้วย 1,350 ต่อ1คน 2 คนก็รวมค่าแพ็กเกจล่องเรือด้วย ก็ 2,700 ก็โอเคนะคะ ไม่ถือว่าไม่แพงได้ ชมธรรมชาติใกล้แม่น้ำ แม่น้ำก็ สวยดี เดี๋ยวไปดูกันตอนล่องเรือนะคะ บ๊ายบาย พอออกไปดูข้างนอกนะคะ เปิดมาก็เจอแบบ นี่เลยค่ะ แม่น้ำเพชรบุรีแบบนี้นะคะ แคมปิ้งแบบนี้นะคะ เต็นท์ของเราค่ะ ถอยมาถอยมาถอยมา เต็นท์ค่ะ อันนั้นโต๊ะสำหรับหมูกระทะเย็นนี้นะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำนะ รถเราจอดไว้ข้างหลังที่พักได้เลยค่ะ อ๋อ มีเคอรี่ด้วย อ๋อ นี่นะคะ ต่อไป นี่ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเขาก็จะมีแบบ private ให้เลย แต่ละโดนไป เราเอง ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึง แต่ก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีเวอร์ใครมีบ้านติดแม่น้ำแบบนี้นะโคตรดีอ่ะ ไป ล่องเรือ ในรถแบบนี้แล้วก็เรืออยู่ข้างบนนี้ ก็ต้องล่องเรือยางนะคะ แต่ว่าโหฝนตกค่ะ ฝนตก
Blue skies, blue waves, every day's a good day. Lazy Sunday afternoon, I'ma take Monday off too. Ooh, got me so in love with the summer days. Ooh, got me feeling dizzy from the summer haze. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah. 'Cause we got the sunshine by the poolside. Such a fun time living for the hot life. Bring the right vibes and the tan lines. Keep the free mind, yeah.
กลับมาจากล่องเรือก็พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ตอนนี้อยู่ข้างหน้า เต็นท์เรา ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะ <laughs> หวังว่าเย็นนี้กินหมูกระทะจะไม่ตก ถึงแล้วนะคะ จากล่องเรือตอนนี้ มาดูคนอื่นเขาล่องบ้างเสียงดังกันมาเชียว ถ้าดาขณะนี้หมูย่าง เอ่ย หมูกระทะ เราก็ standby แล้วนะคะ ก็จะเงียบๆแบบนี้แหละค่ะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดา และเราก็จองมาแบบธรรมดาไม่อยากได้คนเยอะ เพื่อในการถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น หมูกระทะ ที่เขาจัดไว้ให้ เดี๋ยวเราก่อไฟเองใส่น้ำซุปเอง บลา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 เดี๋ยวมาดูกัน เป็นค่ำคืนมาถึงเขาก็จะติดไฟแบบนี้สำหรับ เต็นท์ที่มีคนอยู่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้ก็จะเป็น หมูกระทะนะคะค่ะกำลังติดไฟ ก็มาใส่ หมูกระทะตาดาเริ่มมาแล้วนะคะ หมูกระทะของเราค่ะอุ้ย หมูกระทะ อุ้ยควันฉุยๆอุ้ย ว้าว like that ยังไม่ได้ก่อไฟนะคะ เขาจะก่อกองไฟกันตอนประมาณ 2 ทุ่ม ก็จะประมาณนี้ บรรยากาศยามค่ำคืน ตาตา โอ้ น้ำลง มีกระรอกด้วย นั่นนั่น บรรยากาศยามเช้าของที่นี่ <laughs> เดี๋ยวไป รอดูอาหารเช้ากันว่าอาหารเช้าจะอร่อย ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำหลังบ้าน ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ต้องเดินออกมาเข้าห้องน้ำ ดีนะตอนคืนไม่ได้ปวดฉี่อ่ะ <laughs> งั้นก็ไม่กล้าเดินออกมาแน่เลย
Strawberry on my lips and
เช็คอินเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับได้ค่ะ อาจจะมีที่แวะแต่ไม่รู้จะแวะหรือเปล่า แล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย